ประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้มีการจัดพิธีบวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ บุรพกษัตริย์สุโขทัยทุกพระองค์นะคะ ในงานลอยกระทงสุโขทัยเพื่อความเป็นสิริมงคลในประจำปี 2565 ค่ะ นายสุชาติทีคสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงบูรพกษัตริย์สุโขทัยทุกพระองค์ณบริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตแยกวังวนตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยนางพร้อมจันทร์ทีคสุขรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีที่บริเวณศาลพระแม่ย่าที่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเหล่าราชการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
จากนั้นครับต่อเนื่องกันเลยในช่วงเวลา 9:09 น.บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับนายสุชาติทีฆสุขร่วมพิธีบวงสรวงพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลอันประกอบไปด้วยเครื่องบวงสรวงชุดใหญ่อาหารข้าวหวานเริ่มต้นพิธีด้วยบวงสรวงพิธีพราหมณ์การระบำการรำบวงสรวงนะครับระบำสุโขทัยและเทวีศรีสัชนาลัยรวมถึงการสวดสรพัญญะเพื่อรำลึกถึงพระพุทธคุณ การจัดงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปีนี้เน้นย้อนอดีตอันรุ่งเรืองที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อีกทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของการจัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟตามหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งพิธีบวงสรวงบูรพกษัตริย์สุโขทัยดำเนินการเป็นประจำทุกปีท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของการจัดงานเช่นเดียวกันนะครับ
มีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะวันแรก 29 ตุลาคมนะคะค่ำคืนนี้ใครที่อยากจะไปก็สามารถที่จะไปได้แล้วก็เก็บบรรยากาศแล้วก็นำมาเล่าให้เราฟังหน่อยนะปีนี้ยังไม่เคยได้ไปเลยเหมือนกัน
ครับผม